แอ๊ดเทวดาครับ ทีมงานบั้งไฟล้านครับ
ไป หลังได้พอแล้ว ไกลพอแล้วตัดแถวเอา
โอ้ย
มันใหญ่กันเนาะ
โอ้โหลำโตใหญ่มากๆนะครับ บั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดาครับ งามเหลือเกินนะครับมือนี้นะครับ โอ้โหนะครับ โอ้โหใหญ่ครับ
ได้จักร้อยว่าใจ ได้พอสี่ร้อยห้าร้อยบ่บางใหญ่ ฮะ เคยได้บ่
หนูบ่รู้ หนักบ่ลูกบังหันนี่หนักบ่ หนักเออหนักแต่ว่าน้องฟ้าใสถือต่อนะครับบ่ได้แบก <laughs> ผู้แบกเซาวื้อวื้ออยู่เดียวนี่ครับ หนักบ่ครับลูกพี่ดูเซาวื้อวื้อ <laughs> โอ้ โอ้หอบตะเครื่องทางเลยครับผม <laughs> เอาละครับโอ้โหหนักมากๆครับใหญ่มากๆเลยครับลุงหลอดก็เพิ่งเคยเจอกับ หางเทิงหางหางยี่สิบโลนะครับถามอาจารย์สร้างแล้วเมื่อเช้านี้ครับผมแต่ส่วนลำโตนี้โอ้โหใหญ่เหลือเกินนะครับผมมารอลุ้นกันเดี๋ยวลุงหลอดสิหามุมเหมาะๆถ่ายแอ๊ดเทวดาให้ฟรีให้น้องได้รับชมกันครับ FC ลุงหลอดกระถาเบิ้งแอ๊ดเทวดานะครับผม
บั้งไฟล้าน
บั้งไฟล้าน ครับ FC สุภูทุกคนมาเบิ้งหางบั้งไฟนะครับของแอ๊ดเทวดานะครับตอนนี้นะครับผม กำลังสิมัด เชือกใส่กับลำโตของแอ๊ดเทวดาเพื่อสิดึงขึ้นสู่ฐานนะครับคนแน่นเหลือเกินนะครับข้างในฐานตอนนี้หุ้ม หุ้มแอ๊ดเทวดานะครับผมบั้งไฟล้านครับขนาดทอแปดนะครับผม ตอนนี้ ลุงหลอด FC เกาะติดสถานการณ์นะครับ อยู่บ้านหัวงัวนะครับ
อ่ะพี่น้อง
ไม่ต่างกัน
ผู้ที่ไปยืนเบิ่งบั้งไฟราน ให้พี่น้องขยับออกนะครับเวลาเพิ่นดึงเชือกขึ้นไป ตรงยืนเบิ่ง
ออกไกลๆครับ
บัดถ้าเชือกมันขาดมา มันเกิดอันตรายนะครับมันบ่แม่นของเบาๆอันนี้มันของหนักให้พี่น้องขยับออกนะครับขยับออก
ไอ้ดงบังที่ว่างัน
ออกอากาศเย็นนี้มันบ่ลุงหลอดนี่ แม่นครับที่เอาอันนี้ลงก่อนหมู่แล้วนี่ เอาบั้งไฟล้านครับกำลังเคลื่อนพ้นคืนฐานครับบั้งไฟล้านขนาดทอแปดของแอ๊ดเทวดานะครับมือนี้ลุงหลอดอยู่บ้านหัวงัวครับตำบลกาแมดอำเภอกุดชุมจังหวัดยะโสธร มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองตื่นเต้นเร้าใจหวานเจี๊ยบ ใหญ่เป็นใหญ่ครับผู้ใดมักของใหญ่มาเบิ่งแอ๊ดเทวดาขนาดท่อแปดบั้งไฟล้าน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  ใหญ่เป็นใหญ่ครับ ฝากกดติดตามช่องลุงหลอด FC นำหน่อยนะครับ ลุงหลอดตากแดดเหลี่ยมแม่แม่นั่งจอคออยู่ข้างท่านแท่หน้าเพื่อสิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้ชมสู่ผู้สู่คนครับ
หางหางติดหาง
หางติดหางครับ หางครับลุงหลอดกับรุ่นหางครับ หางมันขุดหลุมหางไว้อยู่นะครับโอ้โหได้ครับ สุดยอดมากครับ โอ้ตื่นเต้นมากๆครับจะไปถ่ายมุมใดเนาะวันนี้ครับบั้งไฟล้านนะครับ จังสีให้พี่ให้น้องได้เห็นเต็มตานะครับถนัดทนีนะครับ ลุงหลอด FC นี่ก็ผู้เขาก็ถ่ายบั้งไฟล้านครั้งแรกนะครับผม มาร่วมเชียร์บั้งไฟสนุกตื่นเต้นเร้าใจไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ บรรยากาศครับพี่น้อง
ครับ
มาเบิ่งกันนะครับ
ประกาศเด็กน้อยหายนะครับ เด็กชายแบงค์ อายุประมาณ
ออกไปทางนอกคุณเด้อสร้างคุณออกไปหากะทิอยู่ทางนอกคุณ
<laughs> ไอ้ที่ย่านสร้างนะครับ <laughs> ไอ้ไพ่ดาบอกไล่สร้างไปหาไอ้ที่ครับ
พาไปเบิ่งแต่ดารา ไปเห็นบาวันฟันหลอกับโดมบัวซอนนี่มันหวานล้าน ของใหญ่ครับใหญ่จริง
ใหญ่ครับใหญ่เหลือเกินนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามช่องลุงหลอด FC นะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับลุงหลอดกับมาไทยบั้งไฟสุมือสุเว้นเลยนะครับผมบางคนถามว่าลุงหลอดเฮ็ดหยังนะครับลุงหลอดกะขายลอตเตอรี่นะครับแต่ว่าช่วงกลางวันบ่ได้ขายนะครับลุงหลอดขายแต่เช้านะครับ พอหลังจากนั้นแฟนลุงหลอดขายยาวไปหอดแรงเลยครับลุงหลอดก็มาถ่ายคลิปบั้งไฟให้พี่ให้น้องครับต่างมาเที่ยวชมงานประเพณีบุญบั้งไฟ ไปน้ำพี่น้ำน้องนะครับผมนำเก็บภาพงามๆสวยๆฝากพี่ฝากน้องเหมือนเช่นเคย กฎกติกาของบั้งไฟล้านครับมาฟังกันนะครับ
อ่ะกลับมา ใส่กฎกติกาข้อเดียวกันครับบั้งไฟแสนนะครับรับทราบ แต่ข้าฐานสุข้าฐานเจ้า รับทราบนะครับหายดาวนะครับ กฎกติกาข้อเดียวกัน หลังจากไปปรึกษาหารือกับทาง พี่น้องแฟนทางยังพี่น้องแฟนทางไร มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ยี่สิบแปดเสียงต่อศูนย์นะครับเห็นด้วยนะครับ รับทราบนะครับ
รับทราบกฎกติกานะครับ บั้งไฟล้านครับ ฟังเพลงจากไอกะทิครับตอนนี้
เดี๋ยวจากหัวมาสู่ไทยสิบหกคือพอดีบ่มีไผงาม
สิบสองคืบครับ
ละว่างหางที่ว่างบัง ละเพิ่นว่า คือที่หนึ่งได้เป็นต่อบ่มีรอง คือที่สองแม่นผู้ใดก็ยอมแพ้ คือที่สามขึ้นแล้วลงมาแย่ฝูงคนดูอยู่ใต้ลาง คือที่สี่ฝูงหมูสาวเด้อแม่ห่างได้แงนหน้าโบรำ คือที่ห้าพากันหลบก็คำพอแต่เกิ้งเป็นผุยผง คนเขาเอาลงตมกับของเสียดอกเงินย้อน คือที่หกตกลงดินแล้วโง่ขึ้นใจหัวคนให้แตกตื่น คือที่เจ็ดไปลอยลอยอ่อนหนาเขาเลยพาต่อพนัน คือที่แปดฟังเสียงดังจันจันที่นายรองอยู่ทั้งหัว เห็นแต่ควันหัวรัวใส่เบิ้งดาวโอ้ยอยู่ทั้งฟ้า คือที่แปดคือโชคคือหมาน ผลงานการสร้างสรรค์ของทีมงานแอ๊ดเทวดา จากบ้านหัวเมืองตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย ขอบคุณท่านนายกราพิพัฒน์ทำได้ดีผู้ให้การสนับสนุนครับ
อด
หน้าที่ระลึกทึกใจ
นาทีอึกใจ
กำลังจะเกิด
กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
เพียง ยี่สิบปลายสองร้อย
เพียงยี่สิบไปสองร้อยครับ
เพียงยี่สิบปลายสองร้อย
แจ๋วนะครับผมเชิญ
ครับ ท่านนายกระพิพัฒน์ทำเลดี นำบั้งไฟล้านเข้าทำการจุดเฉลิมฉลองงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาว บ้านหัวงัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ขึ้นสูงสูงลงตะซาตกไกลๆได้เวลาหลายๆ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
ไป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  ไป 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 โอ้ยโอ้ยสะใจครับสะใจแอดสะใจ โอ้ยสุดยอดครับแอดมันเต้นอยู่นี่ครับผมก็ตกใจเพื่อนครับ โอ้โหครับ โอ้ยสุดยอดครับบั้งไฟล้านครับขึ้นได้แบบที่รีครับเบิ่งข้อครับ
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดครับ
จบขึ้นงาม
ขึ้นงามครับ
ได้หน่อยได้หลายสร้างหัวมันต่อกันมันขึ้นงามปานนี้
โอ้ยสุดยอดครับ โอ้โยกติดนะครับผม
โยกโยกโยก
กำลังล่างไปอยู่นะครับตอนนี้
โยกโยกโยก ล่างไปอีก
ล่างไปอีกนะครับตอนนี้
ทางอยู่ละล่างไปอีก
เออ เออโยกเต้นเรียบร้อย สุดยอดการเดินทางครับของแอ๊ดเทวดา สวยงามเหลือเกิน โอ้โหครับ สุดยอดการเดินทางครับ
ห่วยพากันเบิ่งซื่อๆจ้าสั่งบ่ตบมือให้เพิ่นแท้
สุดยอดครับเสียงตบมือดังสนั่นหวั่นไหวทั่วสนามเลยนะครับตอนนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับสะใจมากๆเลยครับบั้งไฟล้านครับ
โอ้ยจะเป็น
โอ้ย
สมกับพี่น้องตั้งตารอคอยนะครับ
สุดยอดอีหลีครับผมพี่น้องบ่ให้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับ
มันเป็นบั้งไฟใหญ่นะครับ
เป็นบั้งไฟใหญ่ตื่นเต้นลุ้นระทึกมาก หนึ่งร้อยพันไปโอ้โห โอ้ หนึ่งร้อยพันไป สุดยอดการเดินทางครับตื่นเต้นสนุกเร้าใจมากๆครับ
ดูดนมแปดบ้านเล
เอ
ย
อดูครับดูโอ้โหบรรยากาศครับ สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหัวงัวนะครับผมยอดเยี่ยมมากๆครับตอนนี้นะครับ
โอ้
สุดยอดนะครับ
ยังยังกลับใจนะครับ
โอ้โห สวยงามเหลือเกินครับบั้งไฟขึ้นไปเนียนเป็นเนียนนะครับ พี่น้องเพิ่นตบมือสวดสวดครับบ้านชาวบ้านหัวงัวนะครับบริเวณใกล้เคียงผู้ใดมาเที่ยวงานมือนี้นะครับ รับรองหวานเจี๊ยบครับเป็นบุญตานะครับ ที่ได้มาเบิงบั้งไฟนะครับ บั้งไฟแอ๊ดเทวดาครับบั้งไฟล้านครับ เนียนเหลือเกินครับ นะครับ FC รู้จักลุงหลอด FC นำนะครับผม เคยเบิ่งอยู่อ่ะ
เคยครับ
ว่าอยู่ช่องไหน
ลุงหลอด FC
แจ๋วมื้อนี้มื้อนี้ม่วนบ่ ม่วนครับอยู่บ้านไหนอ่ะ น้องซุ่มบ่อ่าเดี๋ยวเจอกันลูก เอาละครับ FC มาทักทายนะครับ งาม งามเป็นงามครับ
เจ้าหันหัวพายที่หมายลงโค
โอ้ฟังเพลงจากไอ้กะทิแล้วครับเป็นไหนเป็นไหน
หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ
ม่วนบ่หมานอยู่ครับโอ้ยขึ้นงามเนาะบังนี่ งามเป็นเนียนเนียนเป็นเนียนครับโอ้ย โอ้ครับ
ให้เจ้าลงซาซาอย่าลง
เฮ้ยแจ๋วเลยเนาะ หวานเจี๊ยบนะครับ โอ้ยสุดยอดการเดินทางนะครับผม ฟังเพลง สองร้อยผ่านไป สุดยอดครับนี่โดมออนซอนเดย์นะครับผมว้าวโชคดีมากเลยบังไฟ ครับผมมาเบิ่งบั้งไฟล้านแก้วเป็นแก้วครับเนียนเป็นเนียนครับ ตื่นเต้นมากๆนะครับผม เก่งครับโอ้โหยอมรับเพิ่นเก่งบั้งไฟล้านครับสุดยอดแมนครับ
เก่ง สุดยอดเลยผมไฟล้าน
สุดยอดเลยพอผมก็ก็เห็นนี่นะ
ไปพอกันที่มันนะเวียงเด้อมือวันที่สาม
ว่าวันนาเวียงวันที่สามพฤษภานะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจครับ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ ใส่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 เบิ่งเป็นบุญตากันนะซี่แน่ซี่แน่ ใส่ ซี่ซี่ให้ลุงเบิ่งแน่ อยู่อยู่ทรงใดล่ะ
นี่ครับนี่ บอก
อ๋อเฮ้ยเบิ่งหัน
ที่เขามาที่เขาฝากขาวๆครับนี่
สิเข้าฟ้าเขาล่างพี่บ่
บ่ครับเรื่องๆครับนี่
เทิงเทิงเขา
ที่แจ้งนี่ครับ
แจ้งแจ้งบ่
ครับผมนี่
เขาแจ้งยัง
ยังครับ นี่ยังเขาอีกบ่โดน
ระวังเส้นกลางเส้นแจ้งข้างล่างกับเพิ่ง
อ๋อล่างกระเทิงอยู่กลางบ่
ครับผมอยู่กลาง
อยู่กลางเลยบ่
แจ้งข้างล่างอ่ะ อันเดี๋ยวที่เขา
อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานี่
อยู่ตรงๆนะนี่เดี๋ยวที่เขาขาเลยเขาขาแล้ว
เขาแล้วว่า
เขาแล้วครับพระเห็นว่าน้ำดำมัน
โอ้ยอยู่ไกลแสดงลุงบ่เห็นนั่น ฮอดปลายไม้ยัง
ฮอดไปไหมแล้ว
อ๋อลุงเห็นบ่เห็นแล้วไปไม้แล้วนะครับโอ้เสียดายมากๆว่าได้เป็นบุญตาเลยนะครับ แต่ว่างามเหลือเกินเนียนเป็นเนียนครับหวานเจี๊ยบนะครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานจีเลีย
สองร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โหสุดยอดครับยังทำเวลานะครับ
ตามเข้ามา
ตามลงมาตึม
สามร้อยเก้าคะแนน
สามร้อยเก้าคะแนนสุดยอดการเดินทาง
บ่อยากสองร้อยบ่
แก้วว่าแก้วว่า
เอ้ยของไทยข่อย
โอ้ยสุดยอดอีหลีนะครับผม
สุดยอดครับสุดยอดครับ
สุดยอดนะครับผม
ช่องไหนเนาะนี่ครับ
ช่องลุงหลอด FC ครับ
โอ้ครับผม
โอ้ยสุดยอดอีหลีไป ตื่นเต้นมากๆนะครับผม โอ้โหนะครับ ลุงหลอดตกใจเบิดไอแอดเทวดากระโดดดงอยู่ข้าง แล้วนะครับมาให้กำลังใจอาจารย์สร้างนะครับผม โอ้ย คุ้มค่าเนาะคุ้มค่างามเนียนเหลือเกินครับโอ้ยไอแอดเต้นโด่งๆอยู่เมื่อกี้สุดยอดครับแจ๋วครับแจ๋ว สุดยอดครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ เก่งเหลือเกินครับต้องยอมรับครับขนาดบั้งไฟล้านนะครับเทียงที่รี่ครับ บ่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับตบมือจนจนทั่วสนามเลยนะครับมื้อนี้นะครับผมชื่นมื่นชื่นใจครับ มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับแอ๊ดเทวดา รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ